มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดอะไรขึ้นทัวร์ลงกามิน ซัดการละครถึงเวลาแยกย้ายแล้วใช่หรือไม่ ทำเอาด้อมแพนด้าแห่ปลดดอกไม้สีเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจีกามิน ออกจาก user นะคะ หลังจากเกิดเหตุไม่คาดคิดทำซีรีส์เรื่องนี้รักสั่นสะเทือน ปมเหตุมาจากหลังจากกามินติ๊กต็อกเกอร์ สาวชาวเกาหลีเดินทางกลับเกาหลีได้เพียง 2 วัน แล้วมาไลฟ์บอกคิดถึงแน็กชาลี เตรียมทาปากนั่งรอ ฝ่ายชายแบบสวยๆ ขณะที่แน็กชาลีกำลังไลฟ์คู่อยู่กับเพื่อนชื่อทอม ขณะที่แฟนคลับของกามินเข้าไปคอมเมนต์เรียกแน็กชาลีว่ากามินรออยู่ ด้านแน็กชาลีพูดออกมาว่าให้เขารอไป เหมือนที่ตนรอบ้าง ตนรอมาข้ามวันข้ามคืน แชทไปไม่ตอบ พร้อมกับคำพูดทิ้งท้ายปริศนาว่า หายไปทั้งคู่ จากนี้กลายเป็นดราม่าไฟลุกทันทีกามินเจอทัวร์ลงสนั่น ถูกตั้งข้อสงสัยว่าหายไปกับใคร หวยไปออกโยงเพื่อนผู้ชายติ๊กต็อกเกอร์อีกคนนะคะ บางก็โยงไปถึงแฟนเก่า ถูกซัดแรงที่ผ่านมาการละครทำทุกอย่างเพราะว่าเงิน เนื่องจากกลางดึกของวันดังกล่าวกามินยังอยู่ในไลฟ์ส่งของขวัญให้กับแฟนคลับที่เป็น MVP ด้านแฟนคลับแน็กชาลีสงสัยนะคะ เล่นโทรศัพท์อยู่แต่ทำไมไม่ตอบข้อความของแน็กชาลี ล่าสุดค่ะ 20 เมษายนกามินออกมาไลฟ์ชี้แจงว่าเธอเองยุ่งมากจริงๆ วันที่เดินทางกลับเกาหลีถึงเกาหลีตอนเช้ามีประชุมกับบริษัท 7 โมง จากนั้นกลับถึงบ้านมาเคลียร์ของที่บ้านอีก 2 ชั่วโมง จากนั้นต้องเดินทางไปกังนัมและโซล แล้วตอนเย็นก็ไปประชุม จากนั้นใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแม่แล้วก็พี่ชายค่ะ จุดมุ่งหมายของฉันคือใช้ชีวิตตามปกติ ฉันไม่มีความโลภต่อชื่อเสียง หรือความทะเยอทะยาน ดังนั้นฉันไม่คิดว่าฉันมีชื่อเสียงแม้แต่ตอนนี้ ฉันเป็นคนเหมือนพวกคุณทุกคน ดังนั้นบางครั้งมันก็เจ็บ ฉันจะขอบคุณถ้าคุณสามารถเข้าใจฉัน บางครั้งการเข้าใจผิดก็เกิดขึ้นเพราะว่าไม่ถูกจังหวะ แต่ไม่มีอะไรต้องกังวลอย่างแน่นอน ถึงแม้จะมีปัญหาไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร จงคิดบวกแล้วก็รอช้าๆ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขอย่างแท้จริง ฉันไม่ได้โกหก ฉันไม่ต้องการที่จะโกหก ฉันและชาลีก็เหมือนกัน ชาลีเป็นคนที่ใจดีและก็น่ารักมาก ฉันรู้โปรดเชื่อใจฉัน ภายในคืนเดียวนะคะแน็กชาลีออกมาไลฟ์เปิดใจปมหญิงหายไป เขามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหม ถามแฟนคลับทุกคนว่าเห็นเขาเคลื่อนไหวบ้างไหม เขากลับไปถึงที่นู่น เขาก็ทักกันแหละ ลงเครื่องเราก็ทักกัน คุยกันนิดหน่อย ผมพยายามทักหาเขา ทักหาเขาหลายคนบอกว่าผมไม่ทัก ไม่ใช่ ผมทักทักทัก จนผมรู้สึกว่าผมง้องแงงเกินไป แล้วทุกคนก็มาจี้จี้ผม พอกลับมาบ้านพวกคุณมาด่าผมว่าไม่เป็นลูกผู้ชายเลย พวกคุณก็คอมเมนต์รู้หรือเปล่า แล้วไปพิมพ์ในห้องของทอมมี่ พวกคุณเกรงใจเขาหน่อยดี ผมก็แค่ตอบตามความจริง ก็รอผมหน่อย ผมก็รออยู่ ตั้งกี่ชั่วโมงที่ทักไปอ่านไม่ตอบ กี่ชั่วโมงข้ามวัน ผมไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ผมก็พูดตามความจริง อยากรู้กันไม่ใช่หรอ อีกอย่างโน่นคนสวยประมาณ 40 ครั้งที่ผมโดนดราม่าเพราะมีคนบอกว่าคิดถึงจังเลยอยู่ไหนทำอะไรอยู่ ผมตั้งสติเพื่อนๆอีกอันนะครับ คิดถึงจังเลยทำอะไรอยู่ ผมมีไลน์นะครับ โทรหาผมได้นะครับในไลน์ไม่ต้องเรียกผมในไลฟ์อย่างเดียวก็พอ นอกจากนี้นะคะแน็กชาลีเองยังคอมเมนต์ตอบโต้ชาวเน็ตบอกว่าเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ยังพูดออกมาในความรู้สึกตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวเอง คงโอเคขึ้นแล้วในการพูดสื่อ ประสบการณ์ก็มีการพูดต่อหน้าสื่อ ซึ่งแน็กชาลีเข้าไปตอบว่าอยากรู้แล้วครับว่าผมปกป้องเขาทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดมาเลยตั้ง10 ครั้ง และผมต้องรับผิดชอบความรู้สึกทั้งที่ไม่ทำอะไรผิดเลยมาตั้งกี่สิบครั้ง ผมมันไม่ลูกผู้ชายพอ เรียกได้ว่าด้อมแน็กชาลีและกามินดราม่าไฟลุกแบบลามทุ่งนะคะ แฟนคลับตีกันยับผลัดกันทัวร์ลงแบบไม่พักเลยค่ะ งานนี้ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยยังไง ซีรีส์จะเขียนตอนจบอย่างไร ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับทัวร์ลงกามินคะซัดการละครถึงเวลาแยกย้ายแล้วใช่หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ